วันที่ 1 เมษายน 2556 เวลา 14 นาฬิกา นายเสิ่น เผยผิง รองผู้ว่าการมณฑลยูนนาน พร้อมคณะเข้าเยี่ยมคารวะนายสมศักดิ์ เกียรติสุรนนท์ ประธานรัฐสภา และประธานสภาผู้แทนราษฎร ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ณ ห้องรับรองชั้น 2 อาคารรัฐสภา ในการนี้นายเสิ่น เผยผิง ได้เป็นตัวแทนมอบหนังสือจากนายหลี่ จี้เหิง ผู้ว่าการมณฑลยูนนาน ที่เชิญชวนประธานรัฐสภาไทยเป็นเกียรติเดินทางร่วมงาน China South Asia Expo และงานแสดงสินค้านานาชาติคุนหมิงแฟร์ 2013 ซึ่งจะจัดขึ้นช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ สืบเนื่องมาจากการเจรจาแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างทั้งสองประเทศ ในการเยือนประเทศจีนอย่างเป็นทางการ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา นายสมศักดิ์ได้กล่าวขอบคุณการรับรองของนายหลี่ จี้เหิง ผู้ว่าการมณฑลยูนนาน ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี อีกทั้งยังกล่าวถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและมณฑลยูนนาน ซึ่งอยู่ใกล้ประเทศไทยมากที่สุดของจีน และเป็นประตูสู่การค้าการลงทุนทางเศรษฐกิจระหว่างทั้งสองประเทศและอาเซียน พร้อมกันนี้ยังได้ตอบรับคำเชิญจากนายเสิ่น เผยผิง ในการเดินทางไปเยือนประเทศจีนในครั้งนี้อีกด้วย